นึ่งก็อร่อยครับ วันนี้ผมก็ทำเป็นยำปลาร้าเหมือนเดิมครับ ผมก็ใช้เหมือนเดิมเลย เป็นเบสน้ำยำของ ZABBA ครับทุกคน จะเป็นเบสน้ำยำสูตรปลาร้าคือบอกได้เลยว่าเบสน้ำยำตัวนี้นะฮะไม่ต้องห่วงในเรื่องของความหวานความเค็มเลยบอกได้เลยว่าใช้เป็นเบสหลักได้เลยครับทุกคน เราจะสามารถใช้เบสน้ำยำตัวนี้เทเข้าไป แล้วก็เติมพริกเติมมะนาวจบ แล้วก็ใส่เครื่องต่างๆจบเลยครับทุกคน ความนัวของปลาร้าความหอมของปลาร้าคือต้องยกให้ตัวนี้เลยนะครับผมจะเป็นสารตั้งต้นหรือว่าจะเป็นส่วนผสมหลักๆ เลย ที่จะเอาไว้ทำยำนะครับทุกคนแค่นี้อร่อยแน่นอนนะครับวันนี้ที่ผมใส่นะ มีแมงกะพรุน มีหมูยอ มีไข่แดงเค็ม ไข่แดงเค็มมี 2 แบบด้วย มีแบบนึ่งแล้วก็แบบดิบ ได้เวลามาชิมกันเลยดีกว่า วันนี้ผมทำไข่แดง 2 แบบ จะมีไข่แดงแบบนี้ เป็นไข่แดงดิบ ไข่แดงดิบก็อร่อยครับ จะเป็นไข่แดงแบบนี้ครับทุกคน อันเนี้ยผมเอาไข่แดงเอาไปนึ่ง นึ่งก็อร่อยครับนะครับ อร่อยอร่อย แบบนึ่งมาแล้วอ่ะ มันก็จะให้อีก texture หนึ่งคืออร่อยเหมือนกัน อร่อยมาก เบสน้ำยำหอม น้ำปลาร้านัว เปรี้ยวหวานลงตัว คือเบสน้ำยำตัวนี้มันจะมีความหวานความเค็มความเปรี้ยวของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวลว่ามันจะแบบหวานไปเค็มไปเปรี้ยวไปหรือเปล่า คือตรงนี้มันเป็นเบสหลักๆจริงๆเป็นสารตั้งต้น เวลาเราจะทำยำแค่เทเบสน้ำยำตัวนี้ลงไปง่ายจริงๆทุกคนทำง่ายอร่อยด้วยประหยัดเวลาด้วยคุ้มมากครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจผมแนะนำได้เลยครับ เบสน้ำยำสูตรปลาร้าจริงๆผมมี 2 สูตรนะ สูตรไม่ใส่ปลาร้ากับสูตรปลาร้านะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองกดดูได้จากในตะกร้าได้เลยนะครับ น้ำยำอร่อยมาก อร่อย ใครอยากทำยำทานเองอยู่ที่บ้าน แบบอยากได้รสชาติแบบมืออาชีพผมแนะนำตัว ZABBA ได้เลยครับ ดีมากทำให้เราทำยำได้ง่ายขึ้นจริงๆนะครับ อร่อยมาก ลองไปทำตามดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมเบสน้ำยำของผมด้วยนะครับ